คนที่กำลังจะได้รับข่าวดีฉับพลันทันด่วนที่เกิดขึ้นกับเขาภายใน 3 วันเท่านั้นถึงจะมาเจอคลิปนี้ค่ะ ไม่มีเรื่องของความบังเอิญ มีบางสิ่งบางอย่างนำคุณให้มาเจอคลิปนี้ วันนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ทั้งหมด 3 ใบดูว่าข่าวดีอะไรฉับพลันทันด่วนที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 3 วันหลังจากนี้นะคะ ส่งกระแสจิตมาที่ไพ่ได้เลย พี่หมออยากให้คุณกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นการจ่ายค่าครูให้กับพี่หมอ และเป็นการเปิดดวงของคุณนะ ข่าวดีฉับพลันทันด่วนจะได้เกิดขึ้นกับคุณแบบรวดเร็ว ใครแชร์แล้วขอให้เกิดขึ้นแบบรวดเร็วเลยนะคะ ภายใน 3 วันดูซิว่าจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ พี่หมอขออนุญาตเลือกไพ่สามใบนะคะ อ่ะ และสาม ตอนนี้ไพ่ทั้งหมด 3 ใบอยู่ในมือของพี่หมอเก๋เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งจิตตั้งใจนะคะ ฟังคำทำนายนี้ นี่คือดวงของคุณในอีก 3 วัน ข่าวดีฉับพลันจะเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูไพ่ใบแรกกันค่ะ ว้าว สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วคนที่มาเจอไพ่ใบนี้ คุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ กำลังจะมีคนหยิบยื่นนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วยเหลือให้คุณผ่านวิกฤตหรือผ่านสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ ณ ตอนนี้นะคะ อ่ะ มาดูใบที่สองกันต่อค่ะ สำหรับไพ่ใบที่สอง โอ้โหยนะคะ ไพ่ของการเงินมาอีกแล้ว เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ เงินจากโชคฟลุกๆก็ได้นะคะ เงินจากการที่คุณเสียไปแล้วได้คืนกลับมานะคะ หรืออาจจะลักษณะของการที่คุณไปยื่นกู้ยื่นอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้มานะคะ และเงินก้อนนี้พี่หมอว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วย บางคนอาจจะได้มาจากโชคฟลุกๆก็เป็นไปได้ค่ะ อ่ะ มาดูใบที่สามกัน โอ้โหนะคะ สำหรับใบที่สาม ใครที่ทำธุรกิจซื้อขายนะคะ ซื้อมาขายไปหรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ธุรกิจของคุณกำลังจะเจริญรุ่งเรือง กำลังจะมีเงินเข้ามากำลังจะสะพัดมากเลยนะคะ ลูกคงลูกค้าต่อแถวยาวเหยียดเข้ามาเพื่อจะซื้อบริการหรือธุรกิจของคุณนะคะ ดังนั้นใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ให้พิมพ์น้อมรับคำทำนายแล้วกดแชร์ออกไปนะคะ ภายใน 3 วันเหตุการณ์ฉับพลันทันด่วนเกี่ยวเรื่องของการเงินนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ กดแชร์คลิปนี้แล้วพิมพ์สาธุเพื่อรับคำทำนายนี้นะคะ ใครแชร์แล้วขอให้เงินก้อนใหญ่นะคะ ข่าวดีฉับพลันทันด่วนเกิดขึ้นกับคุณแบบรวดเร็วทันใจค่ะ พี่หมอเก๋ฝากกดใจกดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วบันทึกคลิปเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่หมอเก๋ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ